แค่พอได้กระจับพา
เดี๋ยวนะ เอ่อท่านผอ.ค่ะ กองการสังคีต <laughs> มีแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นบุคลากรผู้สำคัญนะคะ นอกจากเขามีวงดนตรีแล้ว เขามีวงตลกด้วยนะคะ สุดยอดมากๆค่ะ แต่ว่านอกจากจะประชันกันด้วยระนาดเอกจากครูเบิ่งนะคะแล้วก็โปงลางแล้ว
ครับ
ยังมีสุดท้ายอีกอืม
ยังมี เพลงลาวดวงเดือนครับ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งลาวดวงเดือนเนี่ยนะคะก็บอกว่าเป็น finale มาแบบชุดใหญ่เลยถูกไหมคะ เอาล่ะ พร้อมนะ โค้ชพร้อมไหมคะ โค้ชวิกพร้อม
สี่ตัวเราเสียได้ติงเล่งหลุดแล้วได้เชื่อกัน
ยัง ยังไม่เลิกยังไม่
ชีพนะ เชื่อกัน ปงเล่งปงเล่งปงเล่งชวนทานทาไปดา
ปงเนงปงเนง
เชื่อ
มันเป็นเสียงระนาดเนอะปงเนงปงเนง
ปงเล่งปงเล่งเชื่อทุกคนเถอะติ้ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อ
เอา อ่ะ พอ ข้างล่างบอกเดี๋ยวดิฉันไม่พอ บ้าบอ
กามจะค้างอยู่แล้ว
ขอไปค่ะ ขอไปค่ะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟัง บนเวทีกันค่ะ
现在可头我太太ขอไม่นะขอไม่โชว์
โอ้
อ่า
นี่อันนี้ อันนี้กู อันนี้ผมแข่งกับ คนไทยหรือพม่าวะ มา นี่เป็นการประชันกันครับระหว่างดนตรีไทย กับโปงลางครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่ อย่าเพิ่งปบอย่าเพิ่งปบปบฝั่งนี้ นี่นี่
ตอนซ้อมไม่มีอย่างนี้นะ มาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ย สู้ เออ โอ้ย จะเลยไปไหนล่ะ อย่ากรีดแรงเขาคนขี้ตกใจ มา วัดกันหน่อยแล้วกันนะ ไทยเชียร์โปงลางครับฝั่งนี้นะ ไทยเชียร์ระนาดฝั่งนู้นนะ มา ไม่เท่าไหร่
เขาไม่ได้รางด้วย
มันกินกันไม่ลง มันต้องวัดกันเพลงสากลเลยกัน เอางี้ดีกว่า Western song ไหม เย่
Western song
เย่ที่แปลว่าห้องน้ำไม่ใช่นะ
เพลงฝรั่ง
ใช่ วัดกันไปเลย เออ
สีตัวเราสายตีดา
โอ้ยคนจีนยังไม่กลับ
เปลี่ยนอย่างนี้ไม่ได้
เออ
ลองสลับเครื่องกันเล่นเลยไหมล่ะ
เฮ้ยได้เหรอ
สลับเครื่องกันเล่นเลย
เอาพี่เขาคนไทยนะ
ครูผมนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับครูผม ครูผมอ่ะไม่ใช่แค่ละนาดนะครับโป้งลางนี่ง่ายๆเขาตีสลับมือ
ตีตีโปงลางเลยด้วย
ได้ด้วย
นั่นนะ ไม่ไม่ได้เออเอาไปก่อนไม่ได้เอาไปก่อน ไม่เป็นก็เอาไว้ก่อน
ครูครูครับอย่ายอมครับโปงลางง่ายๆง่ายกว่าเยอะครับ
อันนี้ ไปเลย
ครูครับ
ไปตรงนู้นเลย
ครูครับ
ไปตรงนู้นเลย
ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยครับให้กับมือโปงลางหน่อยครับผม สีตัวเราใส่ถึงเทนมาเสงเมงชุดกระเดะโปงเลงโปงเลงชุดเธอพ่อ
เดี๋ยวขอมั่งดิ ขอเสียงปรบมือให้ระนาดฝั่งนี้หน่อยครับ อ่าอ่าอ่า
ไม่เจอหรอก
เฮ้ย อย่าไปลองเดี๋ยวเขารู้ว่าตีไม่ได้
เคยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เคยหรือเปล่า
อย่าไปลองสิ เดี๋ยวเขารู้ เดี๋ยวเขารู้ว่าตีไม่ได้
ได้ไหมครับครู ได้ครับครูได้ครับได้ครับ
มา
ได้ได้ ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
มา
ได้เหมือนกัน
เอางี้ดีกว่ามันไม่เอกฉันท์
ยังไงอ่ะ
เอาเครื่องมือที่ถนัดดีกว่า
เอาเครื่องมือที่ถนัดเหรอ
เออกลับที่เดิมกลับที่เดิม
ครูครับอุ้ยเราสบายเราสบาย
เฮ้ย นี่คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะยังได้อีกนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
มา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 
ฮะ
เดี๋ยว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 
อะไรฮะ
ไอ้สอน
ฮะ
พี่เอาลังระนาดมาให้เองแล้วนะ เอาลังนี้ออก เอาลังที่เราเคยชิน
ขออนุญาตเป็นผืนครับขออนุญาตเป็นผืน
เปลี่ยนพื้นเป็นพื้น ไอ้สอนเนี่ย พี่พี่เอามาจากอโยธยา มึงอย่ายอมแพ้เขาใช่นะอายเขาเอาตังค์เร็วๆมันเป็นลัง
สีตัวเราหมายถึงเมงทุตตะเป็นพื้นระนาดชั่วฟ้า ชื่อก็พูดถึงกันกัตพระชุกัตตะกัวหลุด
ฟังออกแต่ตะกั่วหลุดนี่แหละ
อย่าให้ขายหน้าอย่าให้เสียชื่อเขาหน้าไอ้สอน
ขยันมาซะด้วย
ไปกูไปก่อนแล้ว
ครูครับ
เอามาแค่นี้เหรอ มาวัดกันไปเลย
เพลงนี้เดี๋ยวเอาเสียงปรบมือท่านผู้ชมตัดสินดีกว่าไหม
เอาเอาเสียงปรบมือท่านผู้ชมตัดสินเลยดีกว่าฝั่งไหน
อ่า
จะเป็นฝ่ายชนะมา เพลงนี้เลย วัดจากเสียงปรบมือไปเลย กับผลงานเพลง ซาลาลา ฮะ
ชาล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 า
เกี่ยวยังหลายกับคนขอนแก่นบอกกันนี่ ซาลาลานี่แหละ นะ นะ
ได้ไหม สบายอยู่แล้วเราสบายอยู่แล้ว
เออ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ลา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  Very good มันก็ไม่ขาด
โอ้โห ยังเสียงปรบมือก็เท่ากันอยู่
เท่ากัน
ยังไง
เอาคุณงัดมาเลยดีกว่าเอาอะไรดี
เอาแบบเอาโซนแบบเพลงฝรั่งไว้แล้ว
ฝรั่งไปแล้ว
โซนเอเชียดีกว่า
เอเชีย
เอเชียเอเชียแบบบ้านเราเลย
นี่เลย
อ่า
เอาเพลงนี้เลย บ้านคุณเลย เพลงจีนก่อนเลย อ่ะ
สวกตาปาเชียก็ทั่วเนี้ย สร้างหือสร้างหือตุ่งยี่ไหลไม่เช้าแต่งเป็นชั่วก็ถึงก็เฉพาะเฉพาะเบาจิตพ่อตา
โอเค
อะ
เป่าวุ้นจิ้นเลย เป่าวุ้นจิ้นนี่แหละมา
ขอบคุณเจน โอ้โหเขามีพ็อปด้วยกู เขามี
เป็นไงเป็นไงเพลงจริงวะ สุดยอดโอ้สุดยอด เสียงปรบมือนี่ละ เสียงปรบมือนี่หลังมากเลย
เขามีพ็อปด้วย เขามีแพงแพงแพงมาด้วย สี่ถั่วตาแล้วใช่เถอะไม่ใช่แต่ประทัดเองเองนะ
ยอมแพ้หรือยัง
เอาไปเกาหลีดีกว่ากูเขาจีนแล้วเราเกาหลีเลยไหม
ฮะ เกาหลีเลยเหรอ
เอาเกา
<laughs> อย่าเกานานนะคัน
กูก็ได้นะ กูได้อยู่เด้
รีบๆเกาเลยแล้ว
กูอย่าอายกู
รออยู่เลยแล้ว
เราเอาทันไหมทันไหมเอาเกาหลีเลยเกาหลีเลย
เกาหลีเหรอ
เกาหลีเกาหลี
เออมาเลยมาเลย
ได้นะครับ
จะแค่ไหนกันเชียว เฮ้ยใครเหนื่อย ใครช่วยห้ามเหนื่อยที เกาหลีเลยเหรอ
เกาหลีค่ะ
Sexy lady โอ๊ะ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  เอ๊ Sexy lady โอ๊ะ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  อาพระเจ้าพระเจ้าอาพระเจ้าพระเจ้าอาอาฮะอาฮะ อะไร อะไร
เพลงเขา
เขาเหรอ
เต้นให้เขา แพ้แล้วด้วยแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วมันสนุกเพลงเขาแล้วสิ
เฮ้ย เฮ้ยมันตัดสินกันยังไม่ได้หรอก
แพ้เลี้ยวแพ้เลี้ยวเรือแพ้เลี้ยว
อัวยังไม่เลี้ยวอัวยังไม่เลี้ยว
หรือแพ้เลี้ยว
อัวไม่เลี้ยว เอาอย่างนี้ตัดสินดีกว่า
อย่าตีส่วน เอายังไงครับผม
เพลงไทยแล้วดีกว่า
สบู่มากครับ
สบาย
สบายมากครับ
มันสบู่อะไรล่ะ เพลงไทยเลย
คุณจะเอาเพลงไหนครับเพลงไทยคุณจะ
ค้างคาวกินกล้วยรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง เคยกินไหมกล้วย
เพลงค้างคาวกินกล้วย
ใช่แล้ว
ถ้าเพลงนี้ไม่ต้องถึงมือครูผมหรอกครับ
ยังไง
ค้างคาวกินกล้วยนี่ครูผมตีระนาดตัวนี้มาตั้งแต่ระนาดยังเป็นเด็ก
ระนาดเป็นเด็กด้วยเหรอ เขามีแต่คนเป็นเด็กระนาดเป็นเด็กเลยวะ
ถ้าคุณจะเอาเพลงนี้นะไม่ต้องถึงครูผมหรอกแค่ลูกศิษย์ก็พอครับผม
คุณเหรอ
ผมต่อมากับมือครับผม
โอ้ อย่าคุยกับเขาระดับ
ครูครับ
ผมเนี่ยผมจะบอกให้เนี่ยลูกศิษย์ตอนนี้นะ
ฮะ
ลูกศิษย์ก้นกุฏิเลย
ครับ
คนสุดท้ายที่เรียน
ฮะ
อ่า
เนี่ยลูกศิษย์
ลูกศิษย์ฝึกฝึกมากับมือ
ฮะ
ให้มีการสะเดาะสะบัด
เออ
อ่าทุกอย่างทำตามขนบธรรมเนียมตั้งแต่
โซ่แซ่กุญแจมือพร้อม
พร้อมเลยใส่กำไลเลยใส่กำไล
พร้อม ถ่วงไหนเขาถ่วงข้อมือ
ไล่ไล่ระนาดตั้งแต่
โอ้โห
เลิกเลิกงานมาเที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนไล่ระนาดตั้งแต่เที่ยงคืน
จนถึง
ตีห้า
ไล่แล้วนะทั้งคืน
นอนนอนอยู่ข้างระนาด
นอน แล้วนอนจะคุยทำไมวะ
นอนนอนเสร็จแล้วก็ขึ้นมาไล่
มาไล่ต่อ
มาไล่ยุง
โอ้ยอย่าพูดมากอย่าพูดมากผู้ชมรอแล้วอยากเห็น
ไล่ยุงเสร็จปุ๊บก็มาไล่ระนาดต่อ
อยากเห็นอยากเห็น
ฝึกมากับมือฝึกมากับมือ
ค้างคาวกินกล้วย
โชว์
เด็กๆไปผมเอาเพลงนี้เลยจีนตอกไม้ในเรื่องหมลมเลย
ผมลงเลย
ครับ
กินตอกไหม
เบอร์
เฮ้ย ได้จริงวะ เฮ้ย
นะ ไหว้ครู
สวัสดีครับคุณครูครับว้าย มันคนละวายวะ มา ได้เหรอวะ
จับตาดูฮะจับตาดูไม่เคยตีที่ไหนเลยด้วย
สิทธิเอก
ศิษย์เอกศิษย์เอกก้นกุฏิคนนี้
จีนตอกไม้ด้วย ผมลงด้วยนะ โจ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  โจโจแป๊บนึง แป๊บหนึ่งมานี่ มานี่นะ มานี่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งไอ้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  กูก็นึกว่าตีเป็นจริงๆเฮ้ย
ไม่มันมันไล่ยุงก่อนไงเวลาเวลาไล่ยุงมันก็ยุงรบกวนมันก็เสียงมันก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาไงแต่
อ๋อเอาระดับอาจารย์เจอกันดีกว่า
จริง เอาขังเขากินกล้วยใช่ไหม
ใช่เอาระดับอาจารย์เจอกันเลยดีกว่ามาขอเสียงปรบมือดังๆครับมา
เอาจัดมาเลยครับสบายมาก
นี่รอบตัดสินครับมา มาเลยมาเลย
ครูครับจะเต็มให้เขาดูหน่อยครับครู
จัดไป
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  โอ้โห สุดยอด เอกฉันท์ครับ เราชนะครับผม ขอบคุณครับ เสมอกัน
เสมอกันสิโอ
เสมอกันเสมอกันเสม้อกัน ครับผมนี
นี่ดนตรี่ไม่มีพรมแดน
ไม่มีพรมแดน
อ่า
เหนือกลางใต้อีสาน
ครับ
ยังไงต่อ
ล้วนแต่เป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดครับ มา
ยังไงต่อ
กินกันไม่ลงกินกันไม่ลงกินกันไม่ลง
อ๋อกินกันไม่ลงนี่คือเสมอกัน
แล้ว
ครับ
ครับ
สมันคือ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ศูนย์ต่อศูนย์
ครับ
นี่อันนี้เขาเรียกอาจารย์เบิ่งหรือเปล่า
ครับ
ครับผม
อาจารย์เบิ่งมีฉายาไหมอาจารย์เบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่ง
นครพนม
เบิ่งนครพนม โอเค
อันนั้นมันตายอรไทย
โอ้ยมันคนละเบิ่ง
อันนั้นเบิ่งนครพนมตายอรไทยนั่นนั่น
ฝากผลงานอาจารย์เบิ่งนะครับอาจารย์เบิ่งฝากผลงานนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าอาจารย์เบิ่งชอ
ฝากฝากให้อาจารย์เบิ่งฝากฝากผลงาน
ฉายา ครับผม
ฉายาอะไรครับ
เบิ่ง
ไม่ต้องพูดครับ
เบิ่งเนี่ยนะ
ก็
โอเค
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็
ตรงกลางตรงกลางครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เบิ่งเชิญตรงกลางครับพี่เบิ่งครับ
วัน
มือมือโอ้ย เหมือนจะไม่จับมือ
อ๋อ
วันนี้
เชิญเชิญ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติมากๆครับที่
ครับ
ได้รับเชิญจาก กองการสังคีต
ครับ
นะครับกระทรวง
สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว
สำนักวัฒนธรรมกีฬาและก็การท่องเที่ยวแล้วก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่ชัยชนะ
ครับ
เต้อ้วนนะครับ
หัวหน้าชัยชนะเต้อ้วนครับ
ครับหัวหน้าชัยชนะเต้อ้วนนะครับที่ให้เกียรติเชิญผมมาร่วมบรรเลงกับน้องๆแล้วก็น้องๆทีมคุณพระอโยธยานะครับซึ่ง อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า ดนตรีไทย ไม่ได้ไม่ได้แค่บรรเลงแค่ความ
ครับ
เป็นไทยอย่างเดียว
ใช่ครับ
ดนตรีไทยยังสามารถเอามาร่วมกับ ดนตรีอย่างอื่นดนตรีพื้นเมืองภาคอีสานหรือว่าดนตรีสากลได้
ครับ
แล้วสิ่งที่น้องๆทีมอโยธยานำทีมโดยครูเก่งนะครับ แม้ว่าจะเป็นดนตรีไทยล้วนๆแต่ ความเป็นดนตรีไทยล้วนๆ ก็สามารถที่จะแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยในรูปแบบของ ความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นเราจึงรู้ว่า ดนตรีไทยมันไม่ได้แบบไม่ได้ล้าสมัยอย่างที่ทุกคนเข้าใจ เราสามารถนำดนตรีไทยมาปรับปรุงดัดแปลงแล้วก็ต่อยอดไปให้กับเยาวชน
ใช่ครับ
รุ่นหลังๆต่อไปได้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนตัวผมก็ขออนุญาตฝากผลงานนะครับ ล่าสุดก็ได้มีโอกาสได้รับเชิญเนาะ แสดงภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วย อ่าก็จะมีทีมน้องๆอโยธยาด้วยนะน้องเกิดเกล้ากับน้องฮาคิม
ใครเป็นผู้กำกับครับพี่
อ่าเจแปน
เจแปนไม่ผมจะฝากไอ้นี่ไปด้วยสักคนได้ไหม
อ่าทีม กำลังกำลังจะแนะนำอยู่ <laughs> ผมในหนังผมก็รับบทเป็นเซียนดำ
เสียดำ
อ่าก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเข้าไปรับชมก็ตอนนี้ก็สามารถรับชมได้แล้วที่ทาง Netflix
Netflix
ครับ
ชื่อเรื่องอะไรนะครับขออีกครั้งหนึ่งครับ
ค้างคาวศึกค้างคาวกินกล้วยครับ
ศึกค้างคาวกินกล้วยไปชมไปดูมีอาจารย์เบิ่งมีศิลปินเยอะแยะมากมายเนาะอาจารย์เบิ่งเนาะ
ครับ แล้วก็
ครับ
ต่อไปนี้ต่อไปนะครับวันที่หกมีนาจะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับเรื่องมูลูหน้าครู ซึ่งนำแสดงโดยคุณขวัญ
ขวัญไหนครับขวัญเมือง
อุสามณี
เอาขวัญอุสามณี
ครับผม
กูเอาขวัญเมืองมาจากไหน
ครับแล้วก็ผมก็ก็รับเชิญอีกแหละ
ครับ
แต่ว่า ก็ถ้าท่านผู้ชมจะ จำหน้าผมไม่ได้หรอกผมว่านะเพราะผมรับบทเป็นหมอผีเขมร
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วผมก็จะพูดภาษาเขมรตรมไตรอะไรผมก็จะงงๆอยู่พรัก
ไอ้นี่ถนัดครับไอ้นี่ถนัดครับ
อยากจะขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่อ่าเขมรเขมร
พูดภาษาเขมรให้ฟัง
ใครไม่ใครจะพูดได้เนี่ยผมเป็นคนกรุงเทพพระมหานครเนี่ยคุณ
เอาไม่ใช่คนเขมร
ไม่ใช่คนเขมรคนเป็นคนที่ไหนครับ
จะบ้าหรือเปล่า บ้านอยู่ลาดพร้าว
อยู่ลาดพร้าว
ใช่เลย
ลาดพร้าวแล้วอยู่แถวไหน
ลาดพร้าว มาทำงานอยู่แถวเยาวราชนี่
โอ้
ก็จะพูดได้ปัตเฮยบอกคราเมียบังครยอมยอมเมียนปาสระกระตึมเลยทุกคนนะ
ทำงานอยู่แถว
โจ
โอ้กำลังไร้สาระเอ้ยกำลังได้สาระก็ไปโน่นเนี่ยเออเออเออให้ให้คู่เบิ่งคู่เบิ่ง
ยี่
ยีนอเลย
พูด
สอกเรา
แล้วก็สุดท้ายนะครับ
อืม ครับ
อยากจะฝากท่านผู้ชม ติดตามเร็วๆนี้นะครับเดือนพฤษภาคม
ครับ ครูครับผมว่าเรานั่งฟังครูพูดเลยดีกว่า
ก็โอเค
จะจบแล้วจะจบแล้ว
เร็วๆนี้เดือนพฤษภาคมจะมีละครละครเวที
ครับ
โหมโรง The Musical ครับ
ผมทราบข่าวว่าคุณพระโยธยาก็จะไปด้วยใช่ไหม
ทีมคุณพระโยธยาก็จะเป็นหนึ่งในนักแสดงด้วยแล้วก็จะมีนักแสดงนำ
อ๋อ ครับ
เป็นในสอนตอนเด็กก็คือน้องเกิดเกล้า
เกิดข้าวโอ้โหสุดยอดมาก
อ่าน้องที่หล่อๆเลยหล่อๆเลยก็
หล่อๆเลยใช่ไหม สู้สู้ไอ้นี่ไม่ได้หรอครับ
อีกแล้วอ่ะ อีกแล้วอ่ะ
ก็ สามารถจองจองบัตรได้แล้วฮะ
จองบัตรจองบัตรจองตัวทางไหนครับอาจารย์ครับ
ครับผม ไทยทิคเก็ต
ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ
ครับ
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 ครับผมก็ฝากไว้ด้วยขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์เบิงครับนี่แหละครับคือ
ครับ
นี่เขาเรียกว่าเป็น
ครับ
ปูชนียบุคคลหรือว่าเป็นบุคลากรที่มีความเป็น
ครับ ครับ
เอกลักษณ์ทางด้านดนตรีไทยและความสำคัญและที่สำคัญอาจารย์ครับวันนี้ผลงานเพลงที่เราจะปิดเบรกปิดท้ายนี่เขาบอกว่าธรรมเนียมไทยเนี่ยคือบอกว่าไปลามาไหว้เพลงนี้เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ดนตรีไทยครับนะ ครับ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงลาวดวงเดือนนะครับซึ่งผู้แต่งก็ อยู่ในวังตรงนี้นี่แหละครับ อยู่ในวังตรงนี้แหละครับผู้แต่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนท่านผู้ท่านผู้ฟังทุกคนฟังแล้วอ๋อเลยล่ะฮะ แบบอารมณ์แบบจีบสาวจีบสาว ครับผม พร้อมฮะพร้อมฮะ
พร้อมที่จะลาแล้วนะครับเพราะว่าเพลงนี้เขาเรียกว่าเป็นเพลงลาประจำของดนตรีไทยกับผลงานเพลงนี้แล้วกันครับแล้วก็จะมีน้องๆสาวๆแล้วก็หลายๆท่านฟินได้เลยด้วยกันครับช่วงนี้ครับลาวดวงเดือนของเรื่องที่ชวนรับฟังกันนะครับ
โอละนอ ดวงเดือน เอ่ย พี่มาว่า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวงเดือนเอ๋ย
สกุล ฉันนางสาวขวัญดาวกุลศิลาพัฒกุลค่ะ
ผมนายอัศดาวุฒินินกำแหงครับ
โอ้ละน้อง นวลตัง เอ่ย พี่นี่รักแส